หลวงปู่แย้มหรือพระครูปิยนนทคุณวัดตะเคียนจังหวัดนนทบุรี ท่านเป็นอีกหนึ่งพระเกจิที่มีชื่อเสียงแห่งเมืองนนทบุรี สร้างวัตถุมงคลมีประสบการณ์ขึ้นชื่อด้านอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัย โดยเฉพาะที่เราทราบมากันก็คือ ได้แก่ตะกรุดคอหมาและเสือปืนแตก ตะกรุดคอหมา หลวงปู่แย้ม หลวงปู่แย้มท่านเป็นคนที่มีความเมตตาสงสารต่อสัตว์ร่วมโลก ซึ่งในที่วัดเองเนี่ย วัดตะเคียนอ่ะก็มีหมาหลายตัวเพราะคนเอามาปล่อย อ่าไอ้พวกหมาพวกเนี้ยก็ได้มาอาศัยพึ่งพาข้าวก้นบาทที่วัดของท่าน บางครั้งหมาเหล่านั้นก็ไปสร้างความรำคาญให้แก่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัดตามประสาหมา ทำให้ชาวบ้านบางคนทนไม่ได้อาจจะเห็นว่ามันเป็นแค่หมาจรจัดจึงทำร้ายพวกมัน โดยก้อนหินหรือท่อนไม้ หรือบางครั้งรุนแรงถึงขั้นใช้ปืนใช้มีดดาบของมีคม ทำร้ายพวกมันก็มี บางตัวได้รับบาดเจ็บสาหัสร้องครวญครางอย่างน่าสงสารน่าเวทนายิ่งนัก หมาเหล่านั้นน่ะน่าสงสาร มันมาร้องเจ็บปวดทรมานให้ท่านได้เห็นบ่อยๆ หากหลวงปู่จะไปต่อว่า ห้ามปรามชาวบ้านเนี่ยไม่ให้ตีหมา ชาวบ้านก็อาจจะไม่ฟัง และไม่เกิดผลอะไรในการห้ามปราม อาจจะสร้างความโกรธแค้นให้แก่ชาวบ้านบางคนด้วยซ้ำหลวงปู่แย้มจึงจัดการแก้ปัญหาโดยบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นไม่ให้กระทบ กระทั่งกับใครๆเลย ท่านได้จัดทำตะกรุดขึ้นมาแบบฉบับของท่าน คือท่านทำสมาธิจิต อย่างแน่วแน่จานตะกรุดในน้ำเมื่อท่านได้ทำตะกรุดเสร็จแล้วจึงได้นำตะกรุดนั้นน่ะไปผูกไว้ที่คอหมาในวัดทุกตัว หลังจากนั้นมาไม่นานน่ะ หมาในวัดของท่านก็ไม่เคยถูกทำร้ายถึงขั้นเลือดตกยางออกอีกเลย ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นน่ะและผู้คิดจะทำร้ายหมาเกิดความสงสัย ก็พากันมาสอบถามหลวงปู่แย้ม ท่านได้ทำตะกรุดผูกไว้ที่คอหมาทุกตัว แต่ก็มีนักเลงบางคนน่ะเกิดความสงสัย หรือนึกสนุก เพราะพวกนี้ก็จะเป็นพวกที่อันธพาลนักเลงก็จะเป็นนักเลงหัวไม้ทั้งหลาย ก็อยากจะลองของ เมื่อเห็นท่านเอาตะกรุดมาผูกคอหมา ก็เลยได้นำ ก็ไปนำปืนมาลองยิง คว้าปืนมายิงหมา มาลองยิงหมาดูปรากฏว่าปืนแตกเป็นเหตุให้เกิดความตื่นเต้นฮือฮาเล่าขานกันไปมาอย่างสนุกและรวดเร็วเป็นไฟลามทุ่ง จึงแห่กันไปขอตะกรุดกับหลวงปู่ บางคนก็แย่งเอาจากคอหมาบ้างก็มี จนเป็นที่กล่าวขานกันว่าตะกรุดคอหมาหลวงปู่แย้ม เรื่องเล่าต่อมาก็คือ เสือปืนแตก หลวงพ่อแย้มวัดตะเคียน ขึ้นชื่อมาก กับตะกรุด เสือปืนแตก สำหรับที่มา ของเสือปืนแตกอ่ะ มีเรื่องเล่าข่าวขานกันว่า มีนายตำรวจอ่ะอยู่คนหนึ่ง อยู่ในเขตอำเภอบางกรวย เมื่อทราบว่าหลวงปู่อ่ะท่านได้สร้าง เสือเนื้อตะกั่วขึ้นมาเพื่อหาปัจจัยในการบูรณะ เสนาสถาน ภายในวัดและได้ฟังกิตติศัพท์ชาวบ้านเกี่ยวกับความขลังของวัตถุมงคลของหลวงปู่แย้ม และได้ฟังกิตติศัพท์เกี่ยวกับความขลังของวัตถุมงคลของหลวงปู่แย้ม มาบ้างจากคนอื่นจึงได้คิดอยากลองของหลวงปู่ โดยขอยืมเสือหลวงปู่แย้มจากลูกศิษย์หลวงปู่ที่อยู่ใกล้วัด เพื่อนำไปทดลองยิง นัดแรกไม่ออกนัดสอง ไม่ออก นัดที่สามปืนแตกใส่มือได้รับบาดเจ็บกลายเป็นแผลเป็น หลังจากนั้นก็เคารพกราบไหว้ ขอมาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แย้ม คาถาปลุกเสือหลวงปู่แย้มวัดตะเคียน อะยังราชาพยัคขะสมสะมิสะ สิริเตโชชัยยะ สิงหนาถัง พยัคขะสัตตราชาชัยยะประสิทธิเม คาถาปืนแตกหลวงปู่แย้มวัดตะเคียนณอุดโลกโมอุดดิน พุทธดับไป ถามิให้ออกยะปิดปากกระบอก อาระหังปิสะ ด้วยนะโมพุทธายะณอุดโมอัด พุทธยัตทายัน ยะดันอิติแตกยิงไปกระบอกแตกแยกอิกะวิติ สาธุสาธุสาธุ